Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
www.bodog888.com โบนัสสมัครใหม่จุใจ 200% โบดอกเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า 17 ปี
สวัสดีครับครับผมวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันเสาร์ที่ 2 มิถุนายน
ครับ
นะครับผมวันนี้เอ๊ะว่าทำไมอยู่กัน2คน
ครับ
นะครับผมก็วันนี้วันหยุดนะครับผมก็ไปพักผ่อนกันบ้างนะครับ
อยู่กับลูกกับเมียครับ
ใช่วันหยุดยาวเราไม่มีลูกไม่มีเมียก็มาทำงานกันนะครับผมอยู่ผมปักกี้ครับ
ครับคนโสด บูบี้ครับ
ครับผมวันนี้เราก็มีข่าวสารอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมมาให้ทราบกันเริ่มที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรดีกว่าเมื่อวานนี้ก็มีเตะด้วยกันนะผมก็เป็นทางด้านของอิตาลีพบกับทางด้านของรัสเซียนะครับผมก็ เป็นทางด้านของรัสเซียที่สามารถเอาชนะอิตาลีไปได้ถึง3-0เลยนะครับผมอิตาลีใช้ชุดใหญ่เหมือนกันนะ เพิ่งเปิดตัว
มาริโอ
ใช่บโรตาลีก็ลงทุกอย่าง
มาเลอร์
มาริโอมาเลอร์จะบ้าเหรอ โบโรตาลีนะครับผมก็ลงทุกอย่างคือชุดเต็มอ่ะแต่ก็พ่ายทางด้านของรัสเซียไป 3-0 แต่ไม่รู้ว่าเขาเอาจริงหรือเปล่านะครับผมรัสเซียก็ได้ประตูจาก เดลาซอฟนะครับผมแล้วก็โรมันชิโรคอฟนะครับผมคนนี้ยิง2ลูกเลยนะครับผมก็ ชนะไป 3-0 ก็ไม่รู้ว่าอิตาลีต้องกลับไปปรับปรุง
ครับ
ทีมใหม่นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ต้องเปิดศึกยูโรแล้ว
ใช่
นะครับผมแล้วก็มาที่ผลฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียบ้างเมื่อวานนี้ก็คงจะได้ดูกันแล้วนะผมทางช่อง 7สนุกมากครับ
สนุกมากครับ
<laughs> ที่ตอนไทยยิงตีเสมอนี่สวยนะ
สวยสวยครับ
แล้วก็สวยได้ลูกเดียว นะ <laughs> ครับผม
แล้วก็โดนยาวเลยครับทีนี้
ก็เป็นความยอดเยี่ยมของเขาจริงๆครับสำหรับญี่ปุ่นนะครับผมก็แท็กติกเขาดีมากผมก็เมื่อวานเอาชนะไทยไปอย่างท่วมท้นเลย6-1นะครับผมเพราะว่าไทยหลังๆที่โดนเพราะใช้โกไลน์ไง
ได้
ก็เลยโดนสวนมาเป็นลูกเป็นลูก
พอลูก ก็ลูกที่สามเสียแบบไม่น่าเสียนะครับเสีย4 วิ ในของประตู
ใช่ โอ้ผมชอบนะฟรีคิกคู่เขาอ่ะ
ทีมชาติไทย สวยสวย
โอ้โหยิงได้มีส่วนร่วมกับทุกคนเลย
แต่ยอมรับผมทั้งทีมชาติไทยผมชอบประตูคนเดียว เซฟกระจาย <laughs> เมื่อวานสงสารเลย
ใช่เซฟกระจายเลยนะผมแต่ไทยก็โอเคแล้วนะผมก็ได้เข้าชิงเป็นครั้งที่2ก็ได้รองแชมป์เป็นครั้งที่2
ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ชุดนี้เป็นสายเลือดใหม่นะครับ
ก็ต้อง เขาบอกว่าต้องกลับไปเก็บตัวที่ยุโรปด้วยนะคะนี่ก็ต้องมาลุยฟุตซอลโลก
ใช่
ในสิ้นปีนี้นะผมก็ญี่ปุ่นก็ชนะไป 6-1 ก็คว้าแชมป์สมัยที่2ไปสำหรับญี่ปุ่นนะครับผม
ยังเด็กอยู่เลย ทุกคนก็30ขึ้นละบางคนแต่เรายังเด็กๆอยู่
ใช่ ใช่ครับผม อันดับเขาก็ตามเราอยู่นะครับผมเราอยู่ที่10อยู่ที่ 2แต่ไงก็ต้อง
ต้องรอประสบการณ์
ใช่นะครับผมยังไงก็ต้องให้กำลังใจกับฟุตซอลไทยต่อไปนะครับผมอ่ะมาที่ข่าวอื่นบ้างครับ
มาที่ข่าวอื่นนะครับของผมก็ข่าวใหญ่ของเมื่อวานเลยก็เป็นข่าวของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็ได้เปิดตัวเบรนดัน ร็อดเจอร์นะครับอดีตกุนซือของหงขาวสวอนซีก็ย้ายจากหงขาวมาอยู่หงแดง
ของแดงทาสีหน่อย
ใช่ <laughs> ก็มาย้อมสีสักนิดนึง
อ่า
ครับหลังจากย้ายมาก็ได้ สั่งปลด
สปอร์ตสตีฟคลาร์ก
งานแรกเลยสตีฟคลาร์กเขาเป็นใคร
ก็เป็นมือขวาเก่าของคิงเคนนี่ไงแล้วก็เคยร่วมงานกับมูรินโญ่
ใช่แล้วก็เคยร่วมงานกับ มูรินโญ่ด้วย
แล้วก็เคยร่วมงานกับทางด้านของโรเจอร์เหมือนกันสมัยอยู่กับเชลซี
ใช่
อ่าฮะมูรินโญ่เคยเพื่อนกันแต่ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
ครับผม <laughs> แล้ว
นะครับผม
ก็ ครับแล้วก็พอปลดออกไปก็ดึงทีมงานของตัวเองสมัยอยู่สวอนซีมาก็จะ
อ่าฮะ
มีโคลินปัสโกนะครับโค้ชกุนซือเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่นะครับแล้วก็มีคริสเดวีนะครับคริสเดวิสนะครับนักวิเคราะห์เกมแล้วก็มีแกลนคริสดอลนะครับก็เป็นโค้ชฟิตเนสเอาดึงมา 3คนเลยก็หงแดงก็ต้องเสีย
ครับ อืม
ค่าฉีกสัญญาของ3คนนี้เหมือนกัน
เยอะเหมือนกันนะแต่เขามั่นใจนะว่าคนเนี้ย
ใช่เอามาทั้งทีมเลย
จะเป็นแบบว่าตำนานของหงส์แดงต่อไป
จัดมาจัดเต็ม ทุกคนก็ต่างออกมาพูดนะครับไม่ว่าจะเป็น
พูดอย่างนี้ตลอด
มูรินโญ่ก็ออกมายกย่องนะครับเจอหลาดบ้างนะครับทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
อ่า ครับ ตื่นเต้นมากเลยเอ
โรเจอร์น่าจะพาหงกลับมาผงาดได้อีกครั้งครับผม
อ พังอาจได้อ่า นะครับ
ข่าวต่อไปเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ก็เป็นข่าวของอังเดลวิลาสโบอาร์นะครับ
ครับ
หลังจากที่โดนสิงห์บูเชลซีเนี่ยเชิญออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็
อืม
มีข่าวตามมาว่าได้สิงห์บูได้จ่ายค่าชดเชยไปถึง12ล้านปอนด์ด้วยกัน
โอ้โห
600ล้านบาทนะครับ
ป๊าดรวยเละ
<laughs> เป็นค่าฉีกสัญญานะครับแล้วเป็นสโมสรที่ใช้กุนซือเปลืองมาก
แต่ก็ประสบความสำเร็จนะประสบความสำเร็จแล้ว
<laughs> ได้ทุกถ้วยทุกปี
ทุกถ้วยทุกปีก็กุนซือแพงๆก็ไม่ประสบความสำเร็จ
นะครับแต่ได้ ใช่ ถูกต้องได้มา2แชมป์ก็ไล่ออกนะครับ
ครับ
ไม่รู้จะเอา
ฮะยังอยู่มาติโอยังอยู่ ยังไม่ได้
เอา ก็เหมือนกับอะไร ไอ้กุนซือคนก่อนอ่ะ
โบอาร์ตเหรอ
โบอาร์ตได้แชมป์ไหมไม่ได้นะ
ไม่ได้เลย
คนก่อนหน้านะไอ้ที่
อ๋ออาเชลซี
ได้แชมป์ก็ไล่ออก
อ๋อ ก็ไม่ได้แชมเปี้ยนลีกไง
ใช่
แต่นี้เดี๋ยวพอได้แชมเปี้ยนลีกเขาก็ไป
ครับ
<laughs> เต็มอิ่มแล้วไง
ใช่ อยู่ทำไมได้แชมป์แล้วใช่ไหม ใช้กุนซือเปลืองครับทีมนี้
ครับ
ก็ข่าวต่อไปเลยสำหรับ
จบง่ายดี
จบง่ายดีไม่มีอะไร
อ่าครับผมการต่อไปครับ
ครับผมข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวของโทมัสคูแชกนะครับนายทวารของแมนนายทวารตัวสำรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นนักเตะไร้สังกัดเรียบร้อยแล้วหลัง ต้นสังกัดเนี่ยออกมาประกาศว่าได้ปล่อยตัวจากทีมไปแล้ว
อืม
ถ้าทีมไหนต้องการก็ซื้อไปได้เลยแบบฟรีๆใช่เบื่อแล้วแหละอยู่ไปก็ไม่ได้ลงก็เป็นตัวสำรองปลอมปลแหลม
เขาเบื่อนั่งสำรองแล้วดิ อืม อ่า
ก็ขอให้เขาไปดีเถอะครับ
แล้วจะซื้อใครมาป่ะครับเนี่ยโกมีข่าว
ฮะ เขาไม่แล้วนะครับเยอะแล้ว
อ๋อ อ๋อมีกี่คนเนี่ยเยอะเนี่ยเยอะ
ไม่ใช่ มี3คนแล้วนี่
อ๋อ
มีเดวิดเดเกียแล้วก็ลินดิกา ครับมีแต่ช่วงนี้มีแต่ดาวรุ่งทั้งนั้น
ใช่ก็
ครับผม
ลุงอีกไม่นานอีกครับอีกสัก 5-6 ปีแมนยูจะกลับมาคว้าแชมป์ใหม่
ใช่ <laughs> ปีหน้านี่แหละ
ดันดาวรุ่งอ๋อหรือว่าดันดาวรุ่งไง
นี่ข่าวเนี่ยผมเพิ่งไปอ่านเจอชินจิคากาวะครับก็ประโคมกันอีกแล้ว
ใช่ใครนะ ครับ ประโคมกันอีกแล้ว
ว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ย
นะฮะ
ย้ายมาร่วมรังแมนยูแน่นอน
แมนยูแน่นอนนะครับผม
อยู่โอลด์แทรฟฟอร์ดแน่นอนครับผม
ครับผมเดี๋ยวก็พามาดูสนามเสร็จแล้วก็มาซื้อเสื้อเชลซีเหมือนเราเป็น
ครับ <laughs> บ้าเหรอ ผมเห็นรูปอะไรนะฮาศาสตร์อะไรเนี่ย
อ๋อฮาซาร์ดยังไง
มีอารมณ์ร่วมอะไรหรือเปล่าถ่ายรูป <laughs>
ก็คือที่ล่าสุดที่ว่าจะมาแข่งกับอังกฤษคืนนี้ใช่ไหม
ฮะ
ของเบลเยียมก็คือเจ้าตัวเขายังงงๆไง
ทำไม
ว่าแบบมีแฟนคลับแล้วเหรออะไรเงี้ยก็มีแฟนคลับเชลซีไปถ่ายรูปด้วยด้วยความที่แบบ
อ๋อ เออ เออ
งงๆไงแต่เขาก็เซ็นให้นะแฟนคลับคนนั้นก็ดีใจว่าเขาเป็นคนแรกเลยที่ได้เซ็นนักเตะเชลซีคนนี้เขาก็มีข่าวว่า
เออ อ๋อ ใช่ ต้องมาเข้าแถวแบบซื้อ iPhone อะไรอย่างเงี้ย
ก็คงจะตรวจร่างกายวันอาทิตย์นี้คือแข่งวันเสาร์นี้แล้วก็วันอาทิตย์ก็ไปตรวจร่างกายกับเชลซีเรียบร้อยเขาคงอาจจะเปิดตัววันจันทร์
อ๋อ ครับ
นะฮะนะครับผมอ่ะมาที่ข่าวของผมบ้างอีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวของไทยนะครับผมก็เมื่อวานนี้คือแอนโทนีนะครับผมที่ว่าเป็นนักเตะของทางบุรีรัมย์นะผมว่าผ่านการตรวจร่างกายตกลงสัญญาสุดท้ายก็ผ่านฉลุย
ครับ ไม่เป็นพยาธิ
นะครับผมไม่เป็นพยา แอนโทนีบอกพยาจะบ้าเหรอ นะครับผมก็ผ่านฉลุยแล้วผมก็ได้เป็นนักเตะใหม่ของบุรีรัมย์แล้วผมก็จะกลับมาเล่นในเลก2นะครับผมก็สัญญาเขาก็ได้2ปีครึ่งแล้วผมค่าตัวก็
วาย อืม
150,000 บาทต่อเดือนนะครับผมก็ ตอนนี้ตรวจร่างกายเสร็จแล้วก็จะบินกลับวันนี้คงบินกลับไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับผมกลับไปที่แล้วก็จะกลับมาในฤดูกาลหน้าในเลข2เนี่ยอีกไม่กี่เดือนเองนะครับผมก็จะกลับมาเตะให้บุรีรัมย์แน่นอนเลข2ก็จะเห็น ฝีไม้ลายมือฝีเท้าของแอนโทนีคนนี้
ผมว่า <coughs> ถ้ามาโชว์ฟอร์มดีๆก็มีโอกาสติดทีมชาตินะ
นะมีสิทธิ์นะ
น่าพ่อเขาอยากให้มาอยู่ทีม่ชาติไทยมากกว่า
ใช ใช่ใช่ผมว่ามาก็อยากให้แบบรุ่งๆอ่ะนะ
อืม
จริงๆนะผม ครับผมแล้วก็อีกข่าวนึงนะผมก็เป็นข่าวกับเหตุการณ์ของบิ๊กแมตช์ระหว่างบุรีรัมย์กับ เมืองทองนะผมก็
ลองครับผม
ที่มีใบแดงสำหรับ ทางด้านของ
โล
ยูรอฟสกี้แล้วก็ทางด้านของจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับผมก็ปรากฏว่าทางด้านของเมืองทองนี้ก็พ้นโทษแบนนะผมทางด้านยูรอฟสกี้ก็คือไม่โดนใบแดงอุทธรณ์ผ่านนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรนะครับผมแต่ทางด้านของจักรพันธ์นั้นก็โดนไปตามความคาดหมายเพราะว่ามีภาพอยู่อีกคนนึงนั้นอยู่ในขั้นพิจารณาอยู่
ไม่โดนแล้ว ใช่เป็น ไอ้คนหนึ่งอ่ะ
นั่นก็คือผมว่าคนนี้หนักสุดแล้วล่ะ
ว่าเรื่องเงียบ ผมว่าเรื่องได้ไม่ใช่อยู่ๆเรื่องเงียบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ก็ไม่แน่หรอกครับ เพราะเขาไม่ได้พูดถึงเลยจะอุ้มนะแล้วผมเนี่ยก็ต้องติดตามข่าวว่าจะอุ้มจะโดนโทษหลังจากนั้นหรือเปล่านะ
เออ ครับ ไม่น่าไม่น่าไม่น่า
ไม่น่ารอดหรือว่าไม่น่าโดน
ไม่น่าทำอย่างนั้น
นะครับผมอ่ะวันนี้เราก็ปิดท้ายที่โปรแกรมวันนี้มีโปรแกรมเยอะมากเลยผมเริ่มที่ไทยพรีเมียร์ลีกดีกว่านะครับผมก็เตะด้วยกัน 6 โมงเย็นทุกคู่นะครับผม ก็เป็นทางด้านของท่าเรือแล้วท่าเรือไม่แน่ใจว่าแข่ง4 โมงหรือเปล่านะผมเพราะหลีกเลี่ยงหรือกลัวฝนตก <laughs> ผมท่าเรือนะผมพบกับทางด้านของอีสานยูไนเต็ดนะครับผมแล้วก็ชัยนาทพบกับทางด้านของบุรีรัมย์สนุกกันแล้วครับชัยนาทพบบุรีรัมย์อุ้มจะไป <laughs> คือใส่กันหนักแน่นะครับผมแล้วอีกคู่ครับบางกอกกล๊าสนะผมพบกับ TOT นะครับผมแล้วก็ BC เทโรพบกับ BBCU นะครับผมแล้วก็มากระชับมิตรนะครับผม ก็มีทางด้านของนอร์เวย์นะครับผมพบกับด้านของโอเชียนะครับผมแล้วก็ฮอลแลนด์พบกับไอซ์แลนด์เหนือผมโปรตุเกสพบตุรกีเดนมาร์กพบออสเตรเลียโปแลนด์พบ อันเดอร่าโอ้โหนะผมอ่านอะไรมือตัวเองไม่ออกอันเดอร่านะครับผม แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับบิ๊กแมตช์ครับอังกฤษพบเบลเยียมอันนี้ช่อง 7 ถ่ายทอดสดนะครับผม 5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่ม 15นะครับผมแล้วก็ทางทูสปอร์ต1ก็ถ่ายผมแล้วก็มีฟุตบอลโซนอเมริกาใต้ผมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะผมก็มีทางด้านของอุรุกวัยพบเวเนซุเอลาก็โบลิเวียพบชิลีแล้วก็อาร์เจนพบเอกวาดอร์คู่นี้ก็ช่อง
ครับ
7 ถ่ายเช่นกัน ตี 5:30
เอาผมต้องรีบโทรไปซื้อหุ้นแล้วเนี่ย
ทำไมครับ
ผมชอบซื้อหุ้นไง ซื้อแต่ก่อนสมัยพรีเมียร์ลีกยังไม่ปิดผมก็ซื้อหุ้นเชลซีหุ้นแมนยูอย่างเงี้ยสามหุ้นสามหุ้น50
อ๋อ
บาทอะไรเงี้ย
จริงเหรอที่ไหน
สาม
<laughs> ที่ไหน
สามหุ้นร้อยไง
ที่ไหนเนี่ยจริงเหรอโอ้ย
เออ step สามเลย
นะ รีบซื้อแล้วกันคืนนี้
ใครไปซื้อหุ้นอังกฤษก็รีบเลยครับ
แล้วครับผม
สามหุ้น50สามหุ้นร้อยก็รีบ
คิดว่าอังกฤษจะรอดไหมครับคืนนี้ชนะไหม
นะ ก็น่าจะ
อังกฤษนี่ได้ข่าวว่า รอยฮัสสันกลับมาคุมลิเวอร์พูลใหม่ครั้ง
ใช่ใช่เป็นลิเวอร์พูลชุดสอง
เรื่องสองครับอังกฤษชุดนี้
ขยันกันเจ็บครับทีม
นะ ทุกคนบอกไม่รู้ว่าเจ็บจริงหรือว่าถอนตัวกัน
ครับ ใช่สามคนละ
นะว่าไปตัวเก่งๆ 3 ตัว
ตอนนี้มีสกอตบาร์เกอร์ก็เจ็บอีกรายเมื่อวานก็รอดูว่าจะลง
ว่าคงจะไม่อะไรว่าคงจะไปตีตั๋วไปเที่ยวทะเลแล้ว
ทันนัดแรกหรือเปล่า
<laughs>
ใช่ มาเที่ยวเมืองไทยว่ะหน้าฝนเนี่ย
นะ ใช่นะครับผมไงก็ติดตามดูผลฟุตบอลนะพรุ่งนี้เราก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเรา2คนแล้วพบกับพวกเรา2คนได้ใหม่กับรายการ
ครับ
Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.